เพิ่นหักเว้าไปดอกท้าวไซย คำเลาะนะครับ ที่จริงเพิ่นถามถามคำประโยคว่ากุดแฮดคือหยังเนาะครับ แฮดก็คือแรดนี่แหละนะบ่แม่นสิบเอ็ดรอดอเด้ แฮดก็คือแรดนะครับบ้านกุดแฮดกุดแปลว่าหนอง แปลว่าห้วยมันสุดหม่องนั่นไหลไปไสบ่ได้เขาเอิ้นว่ากุด นะครับแปลว่าหนองน้ำบัดนี้เป็นหยังจะเอิ้นกุดแฮดหม่องนั้นแฮดมันลงมาซ้ำลงซ้ำลงแมบ นะครับแมบที่ตมในกุดนั่นแหละเขาก็เลยเอิ้นว่ากุดแฮด ที่ไปที่มานะครับ วันนี้อันเผ่ากะเลิงนี่มาแต่ไสเพิ่นว่าเผ่ากะเลิงนี่มาแต่ มันสิเป็นแยกออกมานะครับเป็น ลำนำผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังว่า อมพุทโธนะโมเป็นเข้ามาสิเล่าจากถิ่นดินแดน ฝูงตาแสงโฮมกันเป็นหมู่ เขาเคยอยู่เมืองมหาไซ อยู่ดนไปมันสิลำบากมันสิยากแก่หมู่เสนา สีมุกดาเดินทางมาก่อน มาพักผ่อนอยู่ฮ่มโพสีประวัติมีว่าโพสามต้น โททุมพลเดินทางน้ำหนาหน่อยบ่ซ่าเขาก็เลียนน้ำหลังนี่เนี่ย อันโพสามต้นมันอยู่ในเมืองสกลนะครับ มองล้านสลีตีนั่นแหละเดี๋ยวนี้
โอ
ล้านหนั้งสือนั่นนะครับอันนั้นก็เอิ้นโพสามต้น บัดนี้กลุ่มไทยก็เริ่มอพยพมาจากเมืองกองแก้วมหาไชยแล้วมาพักอยู่หัน
อืม
ก็แยกกลุ่มออกไปไปอยู่บ้านน้ำมนต์บ้านกกอกนาย่อแถวนี้ อันนี้เขาเจ้าก็เอื้อนว่ามาจากเมืองภูวานากระแดง อีกกลุ่มหนึ่งละขึ้นไปอยู่เทิงภูครับ เทิงภูนี่ไทยกุดบากแต่ว่าบ้านเราอหย่างใกล้ๆนี่ก็อยู่ใน ทาง ตะวันนี่เนาะบ้านเราบ้านอย่างนั้นก็พี่น้องกันเขาเจ้ายังมี เออมาจากภูวานากระแดงกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งนะมาจากมหาชัยกองแก้วนะครับ บัดนี้อัน ก็มาอยู่ในนี่ก็ประมาณเกือบสองร้อยปีพุ่นละเขาเจ้าอพยพมานะครับ ในกลุ่มภาคอีสานทั้งหมดนะครับพี่น้องอยากรู้ว่าบ้านใดเป็นบ้านเก่า ให้ไปเบิ่งดอนปูตาครับบอกคันบ้านใดบ่มีดอนปูตาแสดงว่าตั้งใหม่ เพราะว่าชนเผ่ากะเลิงนี่นะครับ หรือเผ่าในภาคอีสานทั้งหมดนี่เกือบเกือบจะมีดอนปูตา เมื่อวานนี่เพิ่นเถียงกันว่าเป็นหยังวาริชภูมิจังมีเขาเอิ้น เสา เออ
มเหสัก
มเหสักหลักเมืองคำว่ามเหสักนี่คือเมือง มเหสักหลักเมืองมันติดต่อได้ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านสิมีดอนปูตา ถ้าเป็นเมืองเก่าสิมีอันหอมเหสักหลักเมืองเป็นว่าเพราะนั้นสิแยก แต่ว่าถ้าเราอยู่ภาคอีสานนี่มีดอนปูตาทั้งหมด ก็เลยขึ้นไปทางภาคกลางนี่เขาจะเอิ้นเสาหลักเมือง หรือหอมเหสักหลักเมือง เพราะนั้นมันสิบ่คือกัน คนกะเลิงนี่นับถือ เอ่อ มีความเชื่อเรื่องผีครับ ผีปู่ผีย่าได้ที่มานะ
เอาเอาไมค์เข้าใกล้ๆ
เอ่อ ผีปู่ผีย่านะครับ แล้วก็นับถือศาสนาพุทธ พิธีกรรมในส่วนมากสิเป็นพราหมณ์นะ